เรียบร้อยครับผม ว่าวตาตองครับผมว่าวตาตองฮะมีจุฬาเหินฟ้าโคราชแล้วก็สองห้องถอดหาง ปิดท้ายด้วยว่าวควายนะครับ เริ่มตัวแรกครับผม น้องแดงครับน้องแดงติดผ้าร่มสวยงามมากครับ เมตร 50ครับน้องแดงเมตร 50ตามด้วยน้องน้ำเงิน เมตร 50ครับ น้องน้ำเงิน2ตัวครับผมเมตร 50เท่ากันฮะ ตามด้วย สองห้องถอดหางครับผม น้องเหลืองอลามครับ หมายเลข1ครับ ข้ามมาตัวที่2ก่อนครับ สองห้องถอดหางครับผม เมตร 50เท่ากันครับ ตัวนี้ของคุณประตำนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมหมายเลข2นะครับ น้องเหลืองตัวที่3ครับผม ว่าวควายครับเมตร 50ปลายทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับ หมายเลข1ตัวนี้น้องเหลืองสองห้องถอดหางปลายทางที่อำเภอศรีดาโคราชนะครับ น้องน้ำเงินครับผมน้องน้ำเงินปลายทางที่ จังหวัดนครพนมนะครับ น้ำเงินอีกตัวก็โคราชครับผม น้องแดงครับน้องแดงโคราชครับปลายทางโคราช สนใจทักมาได้นะครับ งานตามสั่งตามคิวครับผมสวัสดีครับ